ดีอย่างไรนะครับ จาก 1275 นะครับ ก็ อัปเกรดมาเป็น 1258 นะครับ ดีกว่า 1275 ดีอย่างไรก็คือ นะครับ มันจะเพิ่มชั้นให้เรา ให้ได้เงินเร็วกว่าไวกว่านะครับชอบไหมครับ ครับ ทุกคนนี้เป็นคนเก่าเนาะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเพิ่มขึ้นอีก2ชั้นได้เงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับ
30,000
นะครับ เยี่ยมครับระบบเรานะครับ ก่อนจะคุยเรื่องระบบ เราต้องรู้ว่าระบบดีอย่างไรกับเรานะครับ เพราะว่า ทำงานแบบมีระบบเนี่ย มันจะทำงานแบบง่ายเป็นแบบแผนนะครับ แล้วก็ทำแบบเดียวกัน แล้วก็ทำแบบ เลียนแบบกันได้นะครับ เพราะเราใช้ระบบไม่ใช่ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำอย่างที่ผ่านมานะครับ มันก็จะเพิ่มศักยภาพตัวเรา ถึงเราจะขยันน้อย แต่เรามีระบบอย่างนี้ดีไหมครับ ถ้าเราขยันเยอะแล้วใส่ระบบไปด้วยไวไหมครับ ไวครับนั่นแหละครับ เพราะว่าระบบ 1258 นะครับ เดี๋ยวตอกย้ำนะครับหนึ่งก็คือตัวเรา นะครับ ซื้อสินค้าหรือว่าทำธุรกิจเนี่ยต้องคะแนนเท่าไหร่ครับ 3,825 PV นะครับ แล้วก็2ก็คือแนะนำคน2คนนะครับ คน2คนต้องทำเหมือนเราไหมครับ
เหมือน
นะครับ
เรา
การลงทุนต่ำที่สุดของในบริษัทจอห์นคอยก็คือ 7,550 บาทนะครับอยู่ที่ตัวเรานะครับ ถ้าใครมีสวนมีอะไรก็เราเอา PV เป็นหลักนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 45 กระสอบ ปุ๋ยนะครับ ก็ตกประมาณเกือบ 30,000 นะครับ แต่นี้ตอนนี้เราจะพูดเรื่องลงทุนต่ำนะครับ เพราะระบบเราคือ ลงทุนน้อยทำไวได้จริงนะครับ3 1 2 5 8 5 ก็คือ ภายใน 5 วัน นะครับภายใน 5 วันปิดโกทำเหมือนกันนะครับ เดือนหนึ่งมี 30 วัน 5 วันกี่ชั้นครับ 6 ชั้นเนาะนะครับ ได้เร็วกว่า 1275 นะครับ 5 ก็คือ นั่นแหละครับ เร็ว 5 วันแล้วก็ 8 ก็คือความเชื่อ 8 เชื่อ นะครับ มีเชื่ออะไรบ้างครับ เชื่อบริษัท เชื่อแผน เชื่อสินค้า เชื่อแผน นะครับ เชื่อ upline เชื่อ downline แล้วก็เชื่อทีม ทีมก็หมายถึงรวม sideline ด้วยนะครับเชื่อทีม แล้วก็เราเชื่อระบบสร้างเงินให้เราจริงนะครับ จ่ายจริง นะครับ สุดท้ายเชื่ออะไรครับ
เชื่อตัวเอง
เชื่อตัวเราเนาะถ้าตัวเราไม่ผ่านแล้ว สิ่งที่เชื่อผ่านมาก็ไม่เกิดผลนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจดจ่อมุ่งมั่นโฟกัสก็คือตัวเรานั่นเอง เราเชื่อตัวเราว่าเราทำได้ นะครับ ระบบ 1258 นะครับ วิธีการทำงานนะครับแชร์วิธีการทำงานตามระบบนะครับอันนี้ผมก็พูดจากประสบการณ์เนาะแชร์ เพราะว่าได้ฟังพี่ใหญ่ผู้นำสูงสุดของเรานะครับ ท่านจะบอกว่าท่านจะให้เราถามว่า คุณไปซื้อสินค้าที่ไหนทุกวันทุกเดือนอย่างเงี้ยผมก็เอาไปใช้นะครับ ก็ผมไป เมื่อก่อนจะถามว่าไปแนะนำเขาเขาจะรีบปฏิเสธก่อนเลยนะ คุยทางออนไลน์หรือว่าคนที่รู้จักเขาจะบอกว่า อ๋อไม่เอาหรอกฉันขายไม่เป็น <laughs> ฉันไม่รู้จักใครอันนี้คือเรื่องจริงเหมือนว่าทุกคนต้องประสบนะครับเรื่องปฏิเสธคือเขากั้นกำแพงเขาก่อนเลย แต่ตอนนี้ผมใช้แนวทางว่า มันเป็นธุรกิจเครือข่ายนะอ้าวแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ เราไม่ได้ให้ขายของนะเราชวนคนมาซื้ออันดับแรกเขาก็จะคุยกับเราต่อมันซื้อยังไงซื้อแล้วได้เงินใช่ครับเราไม่ได้ให้คนไปขายเรารีบบอกคำนี้ก่อนเลยเพราะว่าถ้าเขารู้ปั๊บเขาปฏิเสธก่อนเลยก็เจอมาเยอะเหมือนกันนะครับแต่นี้ก็เลยใช้เทคนิคที่ว่าพี่ใหญ่เคยแนะนำในกลุ่มแล้วก็ในเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็คือได้ผล เพราะว่ามันจากประสบจริงก็เอ้ยมันได้นี่แหละผมคุย3 คน 4 คนก็เขาคุยต่อนะ หลังจากที่เมื่อก่อนได้คุยเรื่องระบบเครือข่ายนะอ๋อขายตรงแล้วสิไอ้ที่เป็นลูกโซ่โซ่โซ่ <laughs> เพราะว่า พอคำนี้เราบางครั้งเราก็แก้ยากนะบางทีก็ตัดเราออกจากระบบการคุยเลย แต่พอมาใช้คำนี้เราซื้อแล้วเรามีรายได้นะแล้วก็ถามเหมือนที่พี่ใหญ่ แนะนำ
มั่นใจ
ระหว่างชอบซื้อกับชอบขายเราถามก่อนเลย คุณว่าคุณชอบแบบไหนอ่ะให้เขาตอบนะไม่ต้องตอบแทนเขา เขาจะบอกว่าซื้อง่ายกว่า ซื้อง่ายกว่านะครับหลังจากที่ตรงนี้มันก็เป็นโอกาสใช่ ซื้อแล้วได้เงินดีไหม ซื้อแล้วได้ธุรกิจมาด้วยดีไหมโดยที่เราไม่ต้องไปซื้ออะไรเลยซื้อครั้งเดียวจบ 7,550 บาท นี่ก็คือแบบเรื่องราวอยากมาแชร์เนาะเพราะว่าคุยเรื่องนี้ไว้2 คน อยู่ที่โคราชก็จะเข้ามากรุงเทพวันพุธ
ของเอกใช้เวลา
วันนี้แล้วก็มีนัดคุยตอนนี้กำลังจำศีลอยู่3 วัน ก็จะออกมาวันจันทร์นี้ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะคุยเรื่องงานอย่างเงี้ยนะครับเพราะเราเก็บมั่งทิ้งมั่งอะไรเงี้ยแต่ส่วนได้ก็คือ มันโอไงเพราะเขาอยู่ในระบบมาก่อนถ้ายิ่งไปคุยกับคนที่อยู่ในระบบ ไม่ว่าบริษัทไหนก็สร้างที่อย่างเงี้ย มันจะสร้างศักยภาพให้เขาอ๋ออย่างนี้ก็ดีดิ
ช่วง เวิร์กช็อปจาก
เดี๋ยวเมื่อวานคุยกับกิฟลีนก็บอกเนี่ยฉันต้องซื้อทุกเดือนเลยเดือนละ 1,500 1,500แล้วถ้าทีมงานไม่ซื้อเขาก็ไม่ได้แต่เขาต้องซื้อเหมือนว่าต้องรักษาตัวเขาอ่ะอยู่ในระบบ ใช่ไหมฮะเคยทำไหมอ่ะนั่นแหละนะครับแล้วก็บางทีเราไม่รู้เรื่องระบบบริษัทอื่นหรอกแต่เราได้ฟังจากคนที่เราคุยด้วย มันทำให้เรารู้อ๋ออย่างนี้ ระบบจอยคอยก็ต้องดีกว่าเขาสิมันก็สร้างความมั่นใจ นะครับแล้วก็ คุยไปเลยเปิดไปเลยเมื่อก่อนนี้กว่าจะเปิดได้แบบเราคุยแค่ให้รู้จัก เป็นปีเลยนะบางทีเราก็ไม่เปิด พอเรามาอัพแบบ พี่ใหญ่ก็บอกให้โฟกัสนะอันไหนใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็จบแล้วก็เลยโฟกัสทุกคนที่เราคุยด้วย มาหาเราแค่ 20% ก็โอเคแล้วระบบนี้ต้องการคนแค่2คน นะครับนี่ก็คืออยาก ถ่ายทอดเรื่องราวที่ประสบการณ์จริงเนาะเผื่อทุกคนแบบไม่รู้จะคุยยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมคุยคนแปลกหน้าทั้งนั้นเลยเพราะคนข้างบ้านไม่ได้คุย <laughs> นะครับเพราะว่าเราคนไกลคนใกล้แต่นี้ผมก็โฟกัสคนในปริมณฑลนะครับก็คือว่าเราทำได้ทุกคน อยากให้ทุกคนแบบ เปิดโอกาสไปเลยไหนเพราะคนเยอะนะครับคนไหนไม่เชื่อแล้วก็ปล่อยไปนะครับก็วันนี้ก็มาได้แชร์เรื่องประสบการณ์นะครับก็ ขอขอบคุณที่มีโอกาสในครั้งนี้นะครับ ครับ สรุปแล้วนะครับ คุยไปเลยทุกคนคนหน้าใหม่ๆหรือคนเราไม่รู้จักนะครับถ้าระบบเราดีเราต้องมั่นใจก่อนเมื่อเราเชื่อตัวเรานะครับเราก็เชื่อระบบเราเชื่อแผนเราเชื่อบริษัท เราเลยมั่นใจว่าเราทุกคนต้องทำได้เหมือนเราแล้วก็เป็นไปได้แล้วก็เชื่อเรานะครับขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดมากเลย
เย็นอีกแล้วครับ
มือเย็นหมดเลยเหงื่อด้วย ค่ะเป็นไงคะระบบของเราดีไหมคะ ถ้าดีก็ขอเสียงปรบมือขอบคุณว่าที่ director เอกพัฒน์ปัญจศิริเลิศค่ะ
ขอบคุณครับ
ทุกครั้งที่ท่านขึ้นเวทีนะคะเหงื่อเต็มเสื้อเลยนะคะ เหงื่อเต็มเสื้อเลยไม่รู้ตื่นเต้นอะไรไม่รู้
เก่งเปียกหมดเลย
เปียกหมดเลย โอเคค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสิ่งที่พี่ใหญ่เน้นย้ำนะคะเราก็ต้องกลับไปทบทวนค่ะระบบ1275กับ1258ดีอย่างไรนะคะระหว่าง1275เราได้4ชั้นใช่ไหมคะเดือนนึงเราได้ 15,000 แต่ถ้าเป็นระบบ1258เราได้เดือนเท่าไหร่คะ ได้เดือนเท่าไหร่คะ
45,000
45,000ค่ะแค่เราตัดสินใจจาก7วันนะคะเป็น5วันเห็นไหมคะถ้าเราตัดสินใจเร็วขึ้นเราได้เงินมากขึ้นอีก 30,000 บาทค่ะก็ต่อไปนี้นะคะก็เป็นวินาทีสำคัญแล้วนะคะไม่อยากผู้นำของเราแต่ละท่านพลาดนะคะก็วันนี้นะคะท่านจะมา tee up แฟ้มโดยตรงเลยนะคะเจ้าของระบบ1258นะคะทุกท่านพร้อมที่จะพบกับท่านหรือยังคะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆกับเจ้าของ